สวัสดีค่ะทุกคน เป็นไงบ้าง แว่นสวยไหมคะ <laughs> โอเค วันนี้แค่อยากจะมาบอกว่าปาจะมารีวิวผลิตภัณฑ์หนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นแว่นปั่นจักรยานแล้วก็วิ่งนะคะ มาจาก Koo นะคะ ซึ่งมาจากประเทศอิตาลีนะคะ ซึ่งประเทศนี้เขาโด่งดังในเรื่องของปั่นจักรยานมากๆเลยนะคะ มีรุ่นอะไรบ้างทั้งหมด สี่ รุ่น เรามาดูกันค่ะ รุ่นแรกนะคะจะเป็นรุ่น SUPERNOVA นะคะ เราเอามาด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะคะ แล้วก็รุ่นที่ สอง เลยจะเป็นรุ่น SPECTRO นะคะ มีจุดเด่นอะไรของแต่ละรุ่นเดี๋ยวมาดูกันค่ะ รุ่นที่สามนะคะจะเป็นรุ่น DEMOS นะคะอ่าแล้วก็รุ่นสุดท้ายจะเป็นรุ่น ALIBI ค่ะรุ่นนี้ มาดูในส่วนของรุ่นแรกกันก่อนค่ะ ว่ารุ่นแรกของเราเนี่ยค่ะจะเป็นรุ่น SUPERNOVA จะเห็นได้ว่ารุ่น SUPERNOVA เนี่ยค่ะเขามีการออกแบบที่มีเลนส์ที่กว้างนะคะ ใหญ่สามารถมองได้แบบพาโนรามาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะว่ามองทางด้านข้างนะคะเนี่ยนะคะแล้วก็ด้านหน้านะคะ ตรงนี้เวลาที่เรามีการทำกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิ่งปั่นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาสามารถมองทัศนียภาพได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ มาดูในส่วนของตัวเลนส์นะคะ ต้องบอกก่อนว่าทุกรุ่นที่เอามาวันนี้เลนส์เขาทำมาจากบริษัทที่ได้รับมาตรฐานระดับโลกเลยนะคะ ก็คือบริษัท Carl Zeiss นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทจากเยอรมนีค่ะ ในส่วนของตัวแว่นนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเขามีการออกแบบดีไซน์ที่แบบดีมากๆเลยนะคะปาให้ดูในส่วนของเลนส์สีนี้บ้างดีกว่าเนาะสีนี้ค่ะต้องบอกก่อนว่าจะเห็นว่าเลนส์เนี่ยเขามีการลดแสงสะท้อนในช่วงของกลางวันได้ด้วยนะคะ แล้วก็เลนส์เนี่ยจะไม่มีรอยขูดขีดนะคะ เขาจะมีการเคลือบสารด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราใส่เขาจะไม่หลุดค่ะตรงนี้นะคะ เขาสามารถยึดเกาะได้แบบดีทีเดียว เพราะว่าในส่วนของตรงนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าเขาจะมีตัวยางตรงนี้ที่ช่วยยึดเกาะให้เราเวลาทำกิจกรรมต่างๆได้ด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าทั้งรุ่นนี้ค่ะ รุ่น SUPERNOVA เนี่ยค่ะ เขาเหมาะสำหรับกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยาน ไม่ว่าจะวิ่ง วิ่งก็เหมาะมากๆเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้เขามีน้ำหนักเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด กรัมเท่านั้นนะคะ จริงๆเบาถือได้เบาเบามากๆเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแว่นที่เราเคยใช้ก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่าเขามีน้ำหนักที่ค่อนข้างทีเดียวเลยค่ะ มีน้ำหนักทีเดียวมาต่อมาที่รุ่นของ SPECTRO กันดีกว่า โอ้ยรุ่นนี้เป็นไงคะ ต้องบอกก่อนว่าเขามีสีสันที่แบบ เด่นมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวป้าจะใส่ให้ดูค่ะ ในส่วนของตัว SPECTRO ตรงนี้ค่ะทั้ง สาม รุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น SPECTRO ALIBI แล้วก็ในส่วนของตัว DEMOS นะคะ เขามีการออกแบบเนี่ยค่ะ ที่เหมาะสำหรับนักปั่นจักรยานโดยเฉพาะเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวการออกแบบตัวนี้เขาจะมีการออกแบบกรอบนะคะ ที่เรียกได้ว่าสามารถที่จะรองรับในเรื่องของลมได้ดีนะคะ เวลาที่เราปั่นจักรยานนะคะ ตรงนี้เลนส์ก็จะเป็นเลนส์เช่นเดียวกันค่ะ ที่บริษัท Carl Zeiss นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำระดับโลกเช่นเดียวกันนะคะนะคะ เวลาที่เราเอาออกไปปั่นจักรยานข้างนอกนะคะ เขาก็จะมีการเปลี่ยนสีด้วยนะคะ มาดูในส่วนของรุ่น DEMOS นะคะ รุ่น DEMOS เนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่น ALIBI รุ่น DEMOS หรือว่ารุ่น SPECTRO นะคะ เลนส์เนี่ยเขาจะมีเลนส์ที่ผลิตจากบริษัทเดียวกันนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แตกต่างเลยก็คือการออกแบบนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเขาจะมีการออกแบบที่โค้งมนนะคะ เห็นไหมคะ นี่ อืม เวลาใส่นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเขาก็จะมีความค่อนข้างกระชับมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ อ่า อันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของรุ่น DEMOS นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะที่รุ่นสุดท้ายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นของ ALIBI นะคะ รุ่น ALIBI เนี้ยค่ะ เขาจะมีการออกแบบที่ไร้กรอบนะคะ ตรงทางด้านช่วงล่างนะคะ ตรงนี้ ซึ่งเวลาที่เราปั่นจักรยานตรงนี้ค่ะ เขาก็จะไม่มีกรอบตรงนี้ คือถามว่ามันมันจะแตกต่างกับ สอง รุ่นยังไง ก็คือ หนึ่ง น้ำหนักที่เบากว่าแน่นอนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ที่แตกต่างกับเพื่อนนะคะ จริงๆนะคะ ทั้ง สี่ รุ่นที่ปานำมาเสนอในวันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเลนส์นะคะ เขาผลิตจากบริษัทชั้นนำทั้งหมดเลยนะคะ จากประเทศเยอรมนีนะคะ แล้วก็การออกแบบดีไซน์นะคะ ต้องบอกก่อนว่าขึ้นอยู่กับบุคคลจริงๆค่ะว่าชอบแบบไหนนะคะ แต่ถ้าถามปานะคะ สอง รุ่นนี้นะคะ รุ่น SUPERNOVA เนี่ยจะเหมาะสำหรับวิ่งแล้วก็ปั่นจักรยานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นทั้ง สาม รุ่นนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น SPECTRO DEMOS นะคะ แล้วก็จะเป็นรุ่น ALIBI เหมาะกับสายปั่นจักรยานที่สุดเลยค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถไปชมสินค้าจริงๆได้ที่ Ultra ยี่สิบสี่ นะคะ หรือสามารถช็อปนะคะ ผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ ที่ ultra ยี่สิบสี่ ดอท คอม ได้เลยค่ะ ก็จะมีให้เลือกทุกๆสีเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ